มันไปไหนพี่อยู่ไหนพี่ศาสตร์
ไปแล้วไปแล้ว
ตายไปเลยดิกระเป๋าสองหาแม่งเอ้า
ไหน
วะ
ไหนบอกไปแล้ว
เดนเอลโดน
ไหนพี่บอกไปแล้ว
ตรงไหน
<laughs>
เดนเอลอยู่ตรงไหน
พี่ศาสตร์หลอกให้ผมมาโดนยิงนี่หว่า
เพื่อนมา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 
เพื่อนมา พี่มีควันปะล่ะ
เพื่อนหลังบ้านอ่ะ
สองคนเอาให้อยู่กำลังไปเสริม
ตายหมดแล้ว
ตายหมดตายหมดตายหมด
โดนพี่ศาสตร์หลอกอะแดเนียลเราโดนหลอกมาให้โดนยิงอะ
อ๋อโอเคหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ล็อก ไม่ได้ล็อก
<laughs> บอกกันไปแล้วไปแล้ว อยู่ข้างๆมีอยู่ในบ้านตัวหนึ่งมีอยู่ในบ้านตัวหนึ่ง
มันอยู่ในบ้านตัวนึง
อยู่ในบ้านเหลือตัวเดียว เหลือในบ้านตัวเดียว เนี่ยกูโดนโซนแน่เลย
สามตัวเลยข้างใน
ตายไปแล้วตัวหนึ่ง
เอ๊ะ
ในบ้านน็อกแล้วในบ้านน็อกแล้ว น็อกแล้วอ้าวมันยังมีเพื่อนอีกเหรอ
น็อกอีก ยังมี
มี
เอาเก็บอาชีพเก็บชิป
นู่นพี่แดงพี่แดงมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
นี่ เดี๋ยวทีมสามเปล่า
ไม่รู้
ตรงนี้ทั้งบอทตรงนี้ทั้งบอท
นี่มันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่กับผม
นี่มันอยู่ข้างล่าง
มักไหมมักไหม
นี่อยู่กับผมเนี่ยอยู่บ้านเนี่ย
โอ้ยยิงไม่ได้เว้ย พี่ วิ่งมาแล้ว ตายแล้วเบอร์หนึ่ง
เวียนเลย เท่านั้นเหลือแต่บอทแค่นั้นแหละ
บอทได้ไหม มันไปไหนวะ
ดักนี่บนหัวเราบนหัวเรา อันนี้มีปืน
โดดมาแล้ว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 
ลงโกดังมาลงโกดังมาลงโกดัง
ตรงไหน
สองตัวเลยสองตัวเลย
นี่โกดังโกดัง
ตรงไหนเนี่ย
วิ่งไปหามันก่อนวิ่งมา
นี่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยเพียบเลยอ่ะนี่เลยด้านซ้ายพี่ศาสตร์ พี่ศาสตร์ด้านซ้าย
แล้วทางข้างหลัง บอทยิงมัน
เออ
ตัวไหนศีรษะตัวไหน
เดี๋ยวผมไปหาร่มสีแดงก่อน
สองเบอร์สอง
เออว่ามันได้ของมาจากไหนเยอะแยะ ฟาร์มเร็วจัง
คน
คนขับรถชน
คนขับรถอ๋อ
คนขับรถชน
จอดนี่จอดนี่จอดนี่นี่ถนนก็มีรถ
นั่นน่ะ
เอาสักคันหนึ่งก่อนเอาคันหนึ่งก่อนเอาคันหน้าก่อน
เอ๊ะ โอ้ย ไป
โอ้
เอาบัง มาบังเลนอีกโอ้ยตายแล้ว
เวรกรรม ว่า
โอ้ยตายแล้ว
ทำไมโดนยิง
มาบังเลนเฉยเลย
<laughs> มันวนมาแล้ว
ไม่ทัน
บอสตอนนั้นบอส
เออ เออ หมด
อยู่เฉยพี่ตา
เดี๋ยวฝั่งนี้ ฝั่งนี้ขึ้นรถทำไม
เอา กับพี่ไปอยู่ข้างรถดอกผมก็ขึ้นรถเดี๋ย
โอ้โห
ไปหมอบอยู่ข้างรถกด F ได้ขึ้นรถ ก็มาบังเลนเฉยเลยเมื่อกี้เนี่ยกำลังจะยิงมัน
ผมยืนอยู่ <laughs> หัวแตกเฉยเลยผมงงว่ะ <laughs> วิ่งมาก่อนแท้ๆยิงหัวกันทำไมเนี่ย <laughs> หัวแตกเลย
นั่นสองตัวแล้วปืนสเปรย์สิ พอต้นไม้ต้นไม้ ตายหมด นี่
น่ารถจอดอ่ะ
นี่ เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ ยิงยาง
สมอง
ใครยิงก็
พี่
ใครยิง
เบอร์หนึ่ง
มานะรถมาแล้วพี่ตารถมา
มึงคิดว่ามึงเป็นคนเดียวหรือไง บายบาย
กับชิป
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ หมด <laughs> ก็ มันอยู่กับกล่องพี่อะนู่นหลังรถถัง
แม่งเอ้ยปืนลั่นทำไมวะ
ซ้ำซ้ำ เอาไปซ้ำมันนะ
ปล่อยไว้ก่อน
ซ้ำเลย ปล่อยไว้แต่มันชุบให้มันเหลือน้อย นั่นนะ นี่นะไอตัวนี้มาชุบแล้วไอตัวนี้มาชุบแล้วในสโมกอ่ะ ชุบแล้วมันชุบแล้ว เอาก็ไม่ซ้ำมันมันนอนอยู่เมื่อกี้นะ มันนั่งอยู่เมื่อกี้นั่งชุบอยู่
โอเค
ตัวไหนมาตัวนึงในสโมก ในสโมกอยู่ในสโมก
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เพื่อนมันบอก
โอ้ยมันเห็นได้ไงวะ
เพื่อนมันบอก มันไม่เห็นเพื่อนมันบอก เอ้าหมวกไม่มีเหรอวะเอาบ้านก็มี อ๋อเจอหมวก
น็อกน็อก
เอาละมันไปแล้วก่อนไปแล้วอยู่
ตัวอยู่ไหน ตายตายตาย โอ้สองตัวเลย เหยียบไม่ตายเลยพวกนี้ เอาเหยียบ
รถมามีรถมา
ยาน้ำที่มัน
มีรถมามีรถมา รถมาหาผม
อ้าวไปปีศาจไปเร็วไปหา
ไปแล้วขับรถไปแล้วขับไปแล้วขับไปแล้ว
พี่
รถมาท่าเรือ
เอามาทางไหน
บีบแต่ปีปีไปนู่นแล้ว
จะข้ามสะพานเหรอจะข้ามสะพานของนู้นเหรอ เอาข้ามมันมา
อยู่ตรงไหนไปยัง
ฝั่งนี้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 
ตายตาย
ไปเลย
ทีมสี่ทีมสี่ เออตัวเดียว หลังเล็กอ่ะ อยู่ในห้อง
หลังนั้นแหละ
ไหนอยู่ไหน
อยู่ในห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อยู่บ้านเนี่ยอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ถูกหลังปะเนี่ย
ระเบิดยัดเข้าไป
ผมถูกหลังไหม
นั่นแหละหลังนั้นแหละ
เหรออยู่ใน
หลังนั้นแหละ
ห้องน้ำแน่เลยพี่
ระเบิดแล้วห้องน้ำมัน
ในห้องนะเอาระเบิดยัด
ผมมี C4 นะ
เสียงปลาโดน
เอา C4 ยัด
ที่ปลาเลยวางเลย วางเลย วางยัน
เอาแปะ C4 แล้วแปะ
วางยังวางยัง
C4 แล้ว ถอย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 
วิ่งออก
เออ
เรื่อง
นั่นแหละ
โอ้เราทำบาปอะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาอุตส่าห์ไปแอบในห้องน้ำแล้ว
เอาก็
<laughs>
ยังอยู่
ผมยังอยู่
ก็ยังอยู่นั่นแหละมันอยู่กับหัวกะโหลกพี่กับเบอร์สี่อ่ะ มันกำลังฟาร์มของอยู่ เออเป็นฝูง
ยิงไม่โดน
ก็ยิงมันไม่โดน
ยังไงวะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
สเปรย์สเปรย์ สเปรย์ ข้างแล้วน่ะ
อะไรวะเนี่ยยิงไม่โดนเลยอ่ะ
ก็ยิงยังไงไม่โดน
อะไรวะ โอ้ยเหลือเชื่อ
โอ้ตายแล้ว
เอ้ย
งง
ไอหัวอยู่กองกันเอาเนาะยิงไม่โดนสักหัว
ไม่โดนสักหัวเลย
โอ้ยเหลือเชื่อ